ชีวิตอันชาญฉลาดของสุนัขจิ้งจอก
The Clever Life of the Fox.
สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ที่ฉลาด และปรับตัวเก่ง
The fox is an intelligent and adaptable animal.
มันอาศัยอยู่ทั้งในป่าและใกล้หมู่บ้าน
It lives both in forests and near villages.
สุนัขจิ้งจอกออกหากินในเวลากลางคืน
The fox hunts at night.
มันใช้หูที่ไวเพื่อฟังเสียงเล็กน้อยในความมืด
It uses its sharp ears to hear tiny sounds in the dark.
สายตาของมันดีพอที่จะเห็นการเคลื่อนไหวเล็กน้อย
Its eyes are good enough to spot small movements.
สุนัขจิ้งจอกเป็นนักล่าที่เงียบและรวดเร็ว
The fox is a silent and fast hunter.
มันล่าเหยื่อด้วยความแม่นยำและทันที
It catches prey with accuracy and immediacy.
มันยังชอบผลไม้และผลเบอร์รี่บางชนิด
It also likes fruits and some berries.
สุนัขจิ้งจอกสร้างโพรงเป็นที่พักอาศัย
The fox makes a den as its shelter.
โพรงช่วยปกป้องมันจากอากาศร้อนและหนาว
The den protects it from heat and cold.
แม่สุนัขจิ้งจอกเลี้ยงดูลูกอย่างอ่อนโยน
The vixen raises her pups gently.
ลูกสุนัขจิ้งจอกเรียนรู้การล่าจากแม่
The pups learn hunting from their mother.
พวกมันเล่นกันเพื่อฝึกฝนทักษะ
They play to practice their skills.
สุนัขจิ้งจอกมีขนหนานุ่มเพื่อปกป้องร่างกาย
The fox has thick, soft fur to protect its body.
ขนยังช่วยให้มันกลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม
The fur also helps it blend into the environment.
สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ที่รักอิสระ
The fox is an independent animal.
มันมักจะเดินคนเดียวมากกว่ากลุ่มใหญ่
It usually walks alone rather than in large groups.
สุนัขจิ้งจอกสามารถวิ่งได้เร็วมาก
The fox can run very fast.
มันใช้ความเร็วเพื่อหลบหนีอันตราย
It uses its speed to escape danger.
สุนัขจิ้งจอกสื่อสารด้วยเสียงหลายแบบ
The fox communicates with many sounds.
เสียงเห่า เสียงหอน และเสียงร้องเป็นการส่งสัญญาณ
Barks, howls, and cries are signals.
มันยังทิ้งกลิ่นไว้ เพื่อบอกอาณาเขต
It also leaves scents to mark its territory.
สุนัขจิ้งจอกมีชื่อเสียงด้านความเจ้าเล่ห์
The fox is famous for its cunning.
มันใช้ปัญญาในการเอาตัวรอดเสมอ
It always uses wisdom to survive.
บางครั้งมันหลอกล่อเหยื่อด้วยการเคลื่อนไหว
Sometimes it tricks prey with movements.
สุนัขจิ้งจอกชอบสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ
The fox likes to explore new areas.
มันไม่กลัวที่จะลองเส้นทางใหม่
It isn't afraid to try new paths.
สุนัขจิ้งจอกชอบเงียบสงบในบางเวลา
The fox enjoys quiet moments sometimes.
มันนอนพักในโพรงหรือใต้พุ่มไม้
It rests in dens or beneath bushes.
สุนัขจิ้งจอกมีชีวิตที่สมดุลระหว่างการล่าและพักผ่อน
The fox has a balanced life between hunting and resting.
มันรู้จักใช้พลังงานอย่างฉลาด
It knows how to use energy wisely.
สุนัขจิ้งจอกไม่ได้แข็งแรงที่สุด
The fox isn't the strongest.
แต่มันรอดเพราะสติปัญญาและความฉลาด
But it survives because of intelligence and cleverness.
มันสอนเราว่า ปัญญามีค่ามากกว่ากำลัง
It teaches us that wisdom is more valuable than strength.
สุนัขจิ้งจอกคือสัญลักษณ์ของการเอาตัวรอด
The fox is a symbol of survival.
มันพิสูจน์ว่า ความยืดหยุ่นคือพลังที่แท้จริง
It proves that flexibility is true strength.
สุนัขจิ้งจอกยังเป็นแรงบันดาลใจด้านความฉลาด
The fox is also an inspiration of cleverness.
มันไม่กลัวความท้าทายที่เข้ามา
It isn't afraid of challenges.
ชีวิตของมันคือบทเรียนแห่งการปรับตัว
Its life is a lesson of adaptation.
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ชีวิตแสนฉลาดของสุนัขจิ้งจอก คือพลังแห่งสติปัญญาและการปรับตัว ย่อมมีค่าเหนือกว่าพละกำลัง สุนัขจิ้งจอกแสดงให้เห็นว่า การอยู่รอดและประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่มาจากการรู้จักใช้ไหวพริบ ความเฉลียวฉลาด และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาพแวดล้อม มันสอนให้เราตระหนักว่า แม้จะไม่ได้มีกำลังกาย หรือทรัพยากรมากที่สุด เราก็ยังสามารถเอาชนะความท้าทายได้ ด้วยการวางแผนอย่างชาญฉลาด การรู้จักใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเล็กๆที่เรามี เช่นการฟังที่ไวหรือความเร็ว และที่สำคัญที่สุดคือ การมีความยืดหยุ่น พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ สำรวจเส้นทางใหม่ และรักษาสมดุลในชีวิต นี่คือบทเรียนที่ย้ำเตือนว่า ความฉลาดและไหวพริบ คือพลังที่แท้จริงในการนำพาเราผ่านอุปสรรคทั้งปวง